วัสดีครับ พาเพื่อนๆมาดูมัน9เดือนของเรานะครับโซนนี้เพื่อนๆประมาณ3ไร่นะครับ มาดูต้นมันครับผม ต้นโตๆนี่นะครับ <coughs> เริ่มมี ความเข้มขึ้นมาแล้วเนาะแต่ปลายนี่ยังเขียวอยู่นะครับ ถ้าเราตัดต้นเนี่ย ตัดก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าจะได้ต้นพันธุ์ก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 ท่อนเท่านั้นแหละนะครับ ก็จะ9เดือนนี้กู้ได้ไหมเพื่อนๆบ้านเพื่อนกู้ไหมมัน9เดือนเนี่ยนะครับ พอดีจะเริ่มเข้าหน้าฝนแล้วนะฝนเหือดรอบนี้นะครับเราคงจะต้องกู้มันกันแล้วนะครับ มาดูหัวครับเพื่อนนี่ <coughs> นี่ครับผมดูหัวมันกันครับ พอได้อยู่เด้อครับ มาขูดเป็นแผลนะ นี่ครับหัวมัน9เดือน ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ หญ้าก็เยอะครับยังไม่ได้เอาหญ้าเลย <coughs> นี่ครับพาเพื่อนมาดู มัน9เดือนกันครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามากู้มันไปด้วยกันนะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีครับมือใหม่หัดปลูกมันครับ